ลองนึกดูว่ามหาตมะคานธีซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในอารยธรรมต่างๆของอินเดียกำลังแสดงให้เห็นถึงพลังของศรัทธาในขณะนี้ ชายผู้นี้เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งที่สุดตัวอย่างหนึ่งของความเป็นไปได้ของศรัทธาที่โลกเคยเห็นมา คานธีมีศักยภาพในการมีอำนาจมากกว่าบุคคลอื่นใดในยุคของเรา แม้ว่าจะไม่มีเครื่องมืออำนาจแบบดั้งเดิม เช่นเงินเรือรบทหารและอุปกรณ์ทางการทหารก็ตามคานธีไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีเสื้อผ้าแต่เขามีอำนาจเขาบรรลุอำนาจนี้ได้อย่างไร เขาสร้างอำนาจนี้ขึ้นมาโดยเข้าใจหลักการของศรัทธาและปลูกฝังศรัทธานั้นในใจของผู้คน สองร้อย ล้านคน คานธีประสบความสำเร็จผ่านอิทธิพลของศรัทธา ซึ่งอำนาจทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไม่สามารถและจะไม่สามารถทำได้ด้วยทหารและอุปกรณ์ทางการทหาร เขาประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในการทำให้ผู้คน สองร้อย ล้านคนเป็นหนึ่งเดียวกันและมีจิตใจเดียวกัน อำนาจอื่นใดบนโลกนี้สามารถทำได้มากกว่าศรัทธา วันหนึ่งจะมาถึงเมื่อลูกจ้างและนายจ้างจะค้นพบความเป็นไปได้ของความไว้วางใจ วันนั้นกำลังมาถึงในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำเมื่อไม่นานมานี้ โลกทั้งใบมีโอกาสมากมายที่จะสังเกตเห็นผลที่ตามมาจากการขาดความเชื่อมั่นในธุรกิจ แน่นอนว่าอารยธรรมได้ผลิตคนฉลาดมากพอที่จะใช้ประโยชน์จากบทเรียนสำคัญที่โลกได้เรียนรู้จากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั้นโลกได้เรียนรู้มากมายว่าความกลัวที่แพร่หลายทำให้ล้อของอุตสาหกรรมและธุรกิจหยุดชะงัก จากประสบการณ์นี้ผู้นำในธุรกิจและอุตสาหกรรมจะได้รับการพัฒนา ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากตัวอย่างของคานธี และนำเทคนิคเดียวกันกับที่เขาใช้สร้างฐานลูกค้าจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกมาใช้กับธุรกิจ ผู้นำเหล่านี้จะมาจากกลุ่มคนไม่เป็นที่รู้จักที่ทำงานในโรงงานเหล็ก เหมืองถ่านหินโรงงานผลิตรถยนต์และเมืองเล็กๆในอเมริกาในปัจจุบัน เศรษฐกิจสมควรได้รับการปฏิรูปไม่มีข้อสงสัยใดๆ วิธีการก่อนหน้านี้ซึ่งอิงตามการผสมผสานทางเศรษฐกิจขององค์การบังคับและความกลัว จะถูกแทนที่ด้วยหลักการที่ดีกว่าของความไว้วางใจและความร่วมมือ คนงานจะได้รับมากกว่าแค่ค่าจ้างรายวัน พวกเขาจะได้รับกำไรจากบริษัทเช่นเดียวกับผู้ที่นำทุนมาสู่บริษัท แต่ก่อนอื่น พวกเขาต้องให้มากขึ้นแก่พนักงานของตนและยุติการต่อรองและการเจรจาที่บีบบังคับเหล่านี้โดยเสียค่าใช้จ่ายของสาธารณะ พวกเขาต้องได้รับสิทธิในการรับเงินปันผล ยิ่งไปกว่านั้นและนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดพวกเขาจะได้รับการนำโดยผู้นำที่เข้าใจและนำหลักการของมหาตมะ คานธีไปใช้ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ผู้นำจะได้รับจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือจากผู้ติดตามอย่างจริงใจ ซึ่งประกอบเป็นอำนาจในรูปแบบสูงสุดและยั่งยืนที่สุด ยุคเครื่องจักรอันวิเศษนี้ที่เราอาศัยอยู่และก้าวขึ้นมาจากยุคนั้นได้พรากจิตวิญญาณของผู้คนไป ผู้นำได้นำพาผู้คนเหมือนเครื่องจักรที่เย็นชา พวกเขาถูกบังคับให้ทำเช่นนั้นโดยพนักงานที่ต่อรองเพื่อรับมากกว่าให้ โดยแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายของทุกคนที่เกี่ยวข้อง คำเตือนของอนาคตคือความสุขและความพอใจของมนุษย์ และเมื่อบรรลุสภาวะจิตใจนี้แล้ว การผลิตจะดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าสิ่งใดที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ และไม่สามารถรวมศรัทธาและผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ากับงานของพวกเขาได้ เนื่องจากความไว้วางใจและความร่วมมือเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินธุรกิจ จึงน่าสนใจและคุ้มค่าที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์ที่ให้ความเข้าใจที่ดีเยี่ยมว่านักอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการสะสมความมั่งคั่งมหาศาลได้อย่างไรโดยการให้ก่อนที่จะพยายามรับ เหตุการณ์ที่เลือกสำหรับภาพประกอบนี้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งเป็นปีที่ก่อตั้ง United States Steel Corporation เมื่อคุณอ่านเรื่องราวนี้โปรดจำข้อเท็จจริงพื้นฐานเหล่านี้ไว้ แล้วคุณจะเข้าใจว่าความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่มาจากความคิดได้อย่างไร ประการแรก United States Steel Corporation ยักษ์ใหญ่ถือกำเนิดขึ้นในความคิดของชาลส์ เอ็ม ชวบในรูปแบบของความคิดที่เกิดจากจินตนาการของเขา ประการที่สองเขาผสมผสานความคิดของเขาเข้ากับศรัทธา ประการที่สามเขาพัฒนาแผนเพื่อเปลี่ยนความคิดของเขาให้เป็นจริงทางวัตถุและทางการเงิน ประการที่สี่เขาลงมือปฏิบัติตามแผนด้วยคำพูดที่มีชื่อเสียงของเขาที่ University Club ประการที่ห้าเขามุ่งมั่นและมุ่งมั่นตามแผนของเขาจนกระทั่งบรรลุผลสำเร็จ ประการที่หกเขาปูทางสู่ความสำเร็จด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะประสบความสำเร็จ หากคุณเคยสงสัยว่าความมั่งคั่งมหาศาลเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องราวการก่อตั้ง United States Steel Corporation เรื่องนี้จะทำให้คุณกระจ่างชัดขึ้น หากคุณสงสัยว่าคนเราจะร่ำรวยได้ด้วยการคิดหรือไม่ เรื่องนี้จะช่วยขจัดความสงสัยเหล่านั้นได้ เพราะในเรื่องราวของ United States Steel คุณจะเห็นการประยุกต์ใช้หลักการทั้ง สิบสาม ประการที่อธิบายไว้ในหนังสือเล่มนี้ได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างอันยอดเยี่ยมของพลังแห่งความคิดนี้ได้รับการถ่ายทอดอย่างน่าทึ่งโดยจอห์นโลเวลในหนังสือพิมพ์นิวยอร์กเวิลด์เทเลแกรมและได้รับการตีพิมพ์ซ้ำที่นี่โดยได้รับอนุญาตจากเขา สุนทรพจน์ตอนบ่ายอันยอดเยี่ยมเพื่อเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ในตอนเย็นของวันที่ สิบสอง ธันวาคมพศศาลา สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เมื่อสมาชิกระดับผู้นำทางการเงินของประเทศราว แปดสิบ คนมารวมตัวกันในงานเลี้ยงที่ University Club บนถนน Fifth Avenue เพื่อแสดงความเคารพต่อชายหนุ่มจากตะวันตก แขกกว่าครึ่งโหลต่างรู้ชัดว่าพวกเขากำลังจะได้เป็นพยานในเหตุการณ์สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมของอเมริกา เจ เอ็ดเวิร์ด ซิมมอนส์ และชาลส์ สจวต สมิธซึ่งรู้สึกขอบคุณชาวเอ็ม ชอวาบอย่างสุดซึ้งสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของเขาในระหว่างการเยือนพิตสเบิร์กเมื่อไม่นานนี้ ได้จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อแนะนำชายผู้แข็งแกร่งวัย สามสิบแปด ปีคนนี้ให้กับชุมชนธนาคารทางตะวันออกทราบ แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเขาจะสร้างความรู้สึกฮือฮาในงานประชุมครั้งนี้ พวกเขายังเตือนเขาด้วยว่าหน้าอกที่สวมเสื้อเชิ้ตแข็งๆของนิวยอร์กไม่ตอบสนองต่อคำพูด และหากเขาไม่อยากทำให้ครอบครัวสติลอฮาน ครอบครัวฮาริแมน และครอบครัวแวนเดอร์บินเบื่อหน่าย เขาควรใช้เวลาสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที จอห์นเพียร์พอนต์มอร์แกนผู้ซึ่งนั่งเคียงข้างชอวาบทางขวาเหมือนกับจักรพรรดินี ตั้งใจที่จะมาปรากฏตัวที่โต๊ะอาหารเพียงสั้นๆ และสำหรับสื่อมวลชนและสาธารณชนแล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆ จนไม่มีข่าวคราวใดๆ ปรากฏในหนังสือพิมพ์ในวันรุ่งขึ้น ดังนั้นเจ้าภาพทั้งสองและแขกผู้มีเกียรติจึงรับประทานอาหารตามปกติ เจ็ด หรือ แปด คอร์ส แทบไม่มีใครพูดถึงและสิ่งที่มีก็ถูกสงวนไว้ชอวาบซึ่งเริ่มต้นอาชีพที่ริมฝั่งแม่น้ำโมนองกาฮีลา ได้พบกับนายธนาคารและนายหน้าเพียงไม่กี่คน และไม่มีใครรู้จักเขาจริงๆ แต่ก่อนที่งานจะจบลงเขาและมอร์แกน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินก็ถูกพาตัวไปและมีลูกมูลค่าพันล้านดอลลาร์ นั่นคือ United States Steel Corporation จากมุมมองทางประวัติศาสตร์อาจเป็นเรื่องน่าเสียดายที่สุนทรพจน์หลังอาหารของชาลี ชอวาบไม่เคยถูกบันทึกไว้เขาพูดซ้ำบางส่วน